สวัสดีครับ ช่องข้าวหมากกล้าทีวีอีสานครับ มื้อนี้ผมสิพามาอัปเดตนะครับ ลูก YZ116 นะครับ เป็นงัวของข้าวหมากกล้าเองนะครับ ที่เคยถ่ายลงคลิปมาแล้วนะครับ ในตอนแรกนะครับ ตอนนั้นเพิ่นอายุได้7 มื้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นอายุได้2 เดือนแล้วครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับ กล้ามเนื้อก็ยังบ่ทันได้ขึ้นบันไดนะครับ เพราะว่าแม่เป็นงัวพื้นบ้านธรรมดา สิมีแต้มขาวนิดนึงนะครับนะ คือตรงข้อนะครับ นี่ครับ ออกติดขาวนิดนึงตรงข้อ เม็ดสีก็ยังบ่ทันได้เต็มที่นะครับ เพิ่งถ่ายขนนะครับ ขนกำลังหล่น แข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังนะครับ อาจสิเป็นเพราะน้ำนมแม่ ที่บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ยังบ่ทันฮู้กินหัวอาหารครับ ครับ เอาหัวอาหารให้แม่กินยังบ่ทันฮู้กินฮู้เลียครับ 2 เดือนล่ะครับ กินหญ้าก็กินธรรมดาครับ ก็บ่ถือว่ากินหญ้าเก่งครับ ตามประสางัวน้อยนะครับ เลียหันเลียนี่ครับ แข้งขาใหญ่ครับ ขนนะครับกำลังหล่นครับ กำลังสิถ่ายขนใหม่ นี่ครับ คือลักษณะของเพิ่นนะครับ แข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าเพิ่นครับ นี่คือลักษณะของเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับ ผู้ติดตามนะครับ ที่คอยเบิ่งผลงานของช่องข้าวหมากกล้านะครับ ก็สิมีอยู่เรื่อยๆแหละครับ ส่วนใหญ่นะครับข้าวหมากกล้าเอง จะถ่ายอยู่ใน ฟาร์มเจ้าของนะครับ ฟาร์มของตัวเอง คอกของงัวของตัวเองนะครับ เพราะว่า ข้าวหมากกล้าก็บ่ได้ไปทางไหนนะครับ อยู่สวนนะครับ เฮ็ดนาเฮ็ดสวนครับ แล้วก็มีเลี้ยงงัวแหน่เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ช่วง ตอนต่อไปก็คือสิอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ ว่างัวลูก YZ116 ถ้าเทียบกับ ตัวอื่นแล้ว นะครับ สิ สีได้โครงสร้างใหญ่ส่ำใดนะครับ กับ แม่พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ส่วนลูกตัวอื่นเขาก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าผ่านของเพิ่นอยู่ครับ YZ116 ของผมก็ยัง เพิ่งมีตัวแรกครับในคอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ